วิธีการแก้ปัญหา Wi-Fi เล่นไม่ได้นะครับมันขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ก็คือให้เราคลิกขวานะครับ แล้วเลือก Open Network and Sharing นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ไปคลิกที่ชื่อตัว Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ แล้วก็ให้มาดูตรง Detail นะครับ Detail จะสังเกตว่าตรง IP4 ตัวนี้ Server ตัวนี้นะครับ มันไม่ขึ้นค่านะครับ วิธีการก็ให้ไปที่ Property นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเลื่อนหา Internet Protocol Version 4 ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกไปนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการติ๊กด้านบนนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับก็มาดูที่ detail นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นตรงนี้อีกแสดงว่าอาจจะมีปัญหาที่ปลายทางเราเตอร์นะครับ เราก็ไปดูที่เราเตอร์นะครับว่าสัญญาณมันขึ้นสีแดงหรือสีเขียวนะครับ อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นครับ